สวัสดีครับ สวัสดีวันสงกรานต์นะครับ ปีใหม่ไทย 2568 ก็ขอให้แฟนบอลทุกท่านนะครับ มีความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดก็ให้สมมาตรปรารถนา สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ และก็เดินทางไปกลับโดยปลอดภัยนะครับ
สวัสดีปีใหม่แฟนบอลท่าเรือนะฮะแล้วก็คนไทยทุกคนนะปีใหม่ไทยครั้งนี้ก็ขอให้ทุกคนเดินทางสวัสดิภาพนะปลอดภัยนะกลับไปเที่ยวกลับไปพักผ่อนกันเมาไม่ขับนะแล้วก็กลับไปหาครอบครัวดูแลครอบครัว ใช้เวลากับครอบครัวอย่างมีความสุขนะ
ถ้าเลือกใครก็ได้อะในวงการ กีฬาเนี่ยอยากปะแป้งใครครับ
เป็นนักบอลที่ชื่นชอบแล้วกันครับปะแป้งเนย์มาร์แล้วกันครับเขาจะได้รู้จักวันสงกรานต์
ถ้าชวนใครก็ได้ในโลกเนี่ยให้มาประเทศไทยมาเล่นสงกรานต์เนี่ยชวนใคร
ลิซ่าลิซ่าก็ได้ครับดังครับอยากชวนเขามาปะแป้ง
ครับถ้าเลือกปะแป้งเล่นสงกรานต์กับใครก็ได้ครับในประเทศไทยเนี่ยอยากเล่นกับใคร
หลานผมก็ได้ครับ ลูกนิวช้ำครับ
ในต่างประเทศครับถ้าชวนใครก็ได้มาเล่นสงกรานต์ที่ไทยเนี่ยอยากชวนใครมาเล่น
ขอเป็น Taylor Swift แล้วกันครับ Taylor Swift แล้วกันครับ ชอบครับสวยด้วยร้องเพลงเพราะด้วย
ในวงการกีฬาไทยครับอยากเล่นน้ำสงกรานต์ปะแป้งใครไหมครับ
ไนท์ชานุกูลครับพี่ชายแสนน่ารักครับก็เลยอยากไปเล่นนะ
ชวนใครก็ได้หนึ่งคนเลยมาเล่นสงกรานต์ที่ไทยอยากชวนใครมา
เป็นพี่ยิมวรชิตครับว่าเขาเป็นลูกครึ่งไทยจีนว่าเขาเป็นลูกครึ่งไทยจีนครับเขามีเชื้อสายจีนดูตาเขาก็รู้
สงกรานต์เนี่ยครับอยากเล่นน้ำหรือปะแป้งใครเป็นพิเศษไหม
แปะใครก็ได้ใครแปะมาก็แปะกลับครับ
ในต่างประเทศนะครับอยากชวนใครมาเล่นน้ำที่ประเทศไทยไหมครับ
ไคฮาแวร์ตซ์ครับผมเชียร์อาร์เซนอลครับผมชอบอาร์เซนอลครับอยากให้แฟนบอลท่าเรือครับที่ไปเล่นน้ำก็ขอให้ปลอดภัยครับถ้ากลับบ้านก็ขอให้เดินทางปลอดภัยครับก็ขอให้เล่นน้ำก็อย่างสนุกแล้วก็กลับบ้านปลอดภัยครับขับขี่ไม่ให้มีอันตรายครับอยากให้แฟนบอลที่ไม่ได้กลับบ้านนะครับหรือไปไหนนะครับก็อยากให้ไปเชียร์ท่าเรือที่นครปฐมนะครับถึงจะเป็นเกมเยือนยังไงนักบอลก็ต้องการแฟนบอลครับก็ไปเชียร์เยอะครับผม
สงกรานต์ปีนี้ครับก็ขอให้แฟนบอลทุกท่านนะครับเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ แล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยครับแล้วก็วันที่ 13 เจอนครปฐมครับอยากให้แฟนบอลเข้ามาเชียร์กันเยอะๆครับช่วยมาเป็นกำลังใจให้พวกเราครับพวกเราจะคว้า3แต้มให้ได้ครับ
สวัสดีปีใหม่ไทยครับก็วันสงกรานต์ก็ใครกลับบ้านต่างจังหวัด หรือว่าเล่นน้ำสงกรานต์ก็ขอให้ ปลอดภัยก็ไม่มีอันตรายครับวันที่ 13 เราก็ไปเยือนนครปฐมวันสงกรานต์ก็ใครว่าง หรือใครไม่ได้มีติดภารกิจอะไรก็เชิญชวนแฟนบอลท่าเรือไปให้กำลังใจพวกเราที่นครปฐมด้วยครับ
สุขสันต์วันปีใหม่ไทยนะครับผมก็อยากให้ทุกคนมีแต่ความสุขนะครับ ความเจริญพบแต่สิ่งดีๆครับผม ไม่ว่าจะขับรถกลับบ้านหรือไปอยู่กับครอบครัวอะไรอย่างนี้ก็เดินทางปลอดภัยแล้วก็ enjoy กับครอบครัวครับผมสำหรับใครที่แบบไม่ได้ติดภารกิจอะไรก็อยากจะเชิญชวนไปให้กำลังใจพวกเรากันเยอะๆนะครับผมเราก็จะพยายามคว้า3แต้มให้ได้ครับผมส่วนใครที่ไม่ว่างก็ให้กำลังใจผ่านหน้าจอทีวีก็ได้ครับผม
สวัสดีปีใหม่ไทยครับขอปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับในวันสงกรานต์สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับเดินทางไปไหนมาไหนก็ให้ระมัดระวังด้วยครับแมตช์นครปฐมก็มันตรงกับวันสงกรานต์พอดีนะครับถ้าใคร ไปเที่ยวหรือไปเล่นสงกรานต์ทางฝั่งนู้นก็ตามไปเชียร์พวกเราด้วยนะครับพวกเราก็เตรียมพร้อมร่างกายเพื่อที่จะ ไปเยือนแมตช์นั้นแล้วก็จะทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดครับ
สุขสันต์วันสงกรานต์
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 อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผม ลุย